สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Rung Trip ก็จะพาทุกคนนะคะ มาเก็บถั่วพุ่มค่ะ ซึ่งเป็นการปลูกถั่วพุ่มครั้งแรกของ Rung Trip นะคะก็จะปลูกไว้ข้างๆริมรั้วนะคะ อยู่ข้างบ้านนี่เองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าผลผลิตครั้งแรกที่ Rung Trip ปลูกถั่วพุ่มเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเลือกการแจ้งเตือนสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ตอนนี้ Rung Trip ก็ได้ถั่วพุ่มมาแล้วนะคะ เดี๋ยว Rung Trip จะไปทำ2เมนูนะคะ นั่นก็คือผัดถั่วฝักยาวนะคะ ใส่หมูกับ แกงป่า เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเนี่ย Rung Trip ก็จะลวกถั่วก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ถั่วเนี่ยมีสีเขียวสวยนะคะ จะใส่น้ำมันในน้ำที่เราจะลวกนะคะ มันจะช่วยทำให้ถั่วเนี่ยมีสีเขียวสดนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ Rung Trip ก็จะนำถั่วลงไปลวกนะคะ เราจะลวกถั่วพอให้ถั่วสุกนะคะ ไม่ต้องสุกมากเกินหรือถั่วจะไม่กรอบนะคะ เสร็จแล้วก็นำถั่วนี้นะคะขึ้น ใส่ในน้ำเย็นนะคะ เรามาเริ่มทำแกงป่ากระดูกหมูใส่ ถั่วฝักยาวนะคะ เราก็จะผัดพริกแกงก่อนค่ะเพื่อให้ พริกแกงหอมนะคะ เติมน้ำลงนิดหน่อยก่อนนะคะ พอพริกแกงสุกนะคะเราก็ใส่กระดูกหมูลงผัดนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เติมน้ำให้ท่วมกระดูกหมูค่ะ เราจะต้องมาเคี่ยวกระดูกหมูให้เปื่อยก่อนนะคะ หลังจากที่เราเคี่ยวกระดูกหมูประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเราก็จะมาเติม รสนะคะเติมปรุงด้วยน้ำปลา ปรุงรสนะคะ อีก 1/4 ช้อนชาค่ะ นั้นก็จะใส่ กระชายนะคะ เราก็ใส่หน่อไม้ลงไปนะคะ หน่อไม้นี้เป็นหน่อไม้ที่ต้มสุกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็จะไม่ใช้เวลานานนะคะ พอเดือดแล้วก็ใช้ได้นะคะ พอหน่อไม้เดือดเราก็จะใส่ถั่วฝักยาวลงไปนะคะแล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดนะคะ ก็ใส่ใบกะเพราค่ะ พริกฟ้าแดงนะคะ ก็คนให้เข้ากันก็สุกแล้วนะคะ เมนูนี้ก็จะเป็นผัดถั่วฝักยาวใส่หมูสามชั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำมัน1ช้อนโต๊ะ แล้วก็เจียวกระเทียม ให้เหลืองนะคะ พอกระเทียมเหลืองแล้วนะคะเราก็จะใส่หมูสามชั้นลงไปผัดนะคะ จะใส่ซอสหอยนางรมนะคะปรุงรส 2ช้อน โต๊ะถั่วเหลืองนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ hoisin sauce 1ช้อนโต๊ะ เราจะผัดหมูจนกระทั่งมีไขมันออกมานะคะ แล้วก็ใช้ไฟกลางๆนะคะ พอเราได้หมูสุกตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็ใส่ถั่วฝักยาวที่เราลวกไว้ลงไปผัดเลยค่ะ คนพอเข้ากันค่ะ แล้วก็ปิดไฟเลยนะคะ อันนี้ถั่วฝักยาว หมูสามชั้นผัดกับถั่วฝักยาวก็สุกแล้วนะคะ